เปิดบ้านใบเตยมูลค่า 50 ล้านหรูหราใหญ่โตมาก หลังต้องนอนคุกต่อรอบ 2 ศาลอาญาสั่งยกคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว ใบเตยสุธีวัน หลังญาตินำเงินสด 5 ล้านบาทยื่นขอประกันตัว โดยศาลให้เหตุผล ระบุเคยชี้แจงชัดเจนแล้ว ไม่มีเหตุให้เปลี่ยนคำสั่งเดิม ทำให้ใบเตยต้องนอนคุกต่อไป วันนี้ทีมงานสยามนิวจะพาไปย้อนชมบ้านหรูอลังการของนักร้องสาว ใบเตยสุธีวันที่ควักเงินซื้อในราคา 30 ล้านบาท แถมทุ่มงบตกแต่งอีกกว่า 20 ล้านบาท รวมถึงกระเป๋าแบรนด์เนมสุดหรูที่มีเกือบ 100 ใบ รวมถึงนาฬิกาเสื้อผ้าอีกด้วย